สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ วันนี้ไม่ได้พระเหมามาหรอก แต่ก็ได้พระที่ผมดูแล้ว ผมชอบผมก็เลยอยากมา อยากมาคุยอยากมาเล่าให้ฟัง นะครับได้มาไม่กี่องค์หรอกฮะวันนี้นะครับไม่กี่องค์หรอก แต่ก็ถูกใจอยู่นะครับแต่ก็ถูกใจอยู่ ก็ ผมก็เดินทางหาพระทุกวันแหละนะ นะครับก็เดินทางหาพระทุกวันแต่ก็ได้มากบ้างได้น้อยบ้างนะครับบางทีมันก็เป็นเรื่องปกติ อย่างนี้ก็ไม่ค่อยเหมาเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยเหมาเท่าไหร่เหมาก็เหมาแบบคอคัดอะไรประมาณเนี้ย บวกราคาเอาดีกว่า นะครับเอาที่เราคิดว่าเราเราไปได้นะครับแต่ถ้าบางทีเรา เราเหมามาแบบตีเหมากวาดรวมมาบางทีแบบบางอย่างก็ไม่มีราคาเลยอะไรประมาณนี้นะครับไม่มีใครชอบไม่มีใครชอบพระก็อยู่นานบางทีก็แถมบ้างแจกบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ นะฮะ ก็หลักในการดูพระผมก็บอกไว้ตั้งแต่คลิปต้นๆมาแล้วล่ะนะครับพวกพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่าอะไรประมาณนี้ เหมือนกันหมด นะครับ วันนี้ก็ อยากเอาพระมาให้ดูนะครับก็เลย มาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมหยิบผ้าให้ดูดีกว่า ผมได้สมเด็จมาองค์หนึ่ง นะครับแล้วเขาก็ ตลับเขาเป็นตลับสั่งตัด นะครับ ลายแบบไม่ต้องพูดถึงขนาด พวกบานพับอะไรพวกนี้ก็ยังแบบ แกะลายเลย นะครับงานละเอียดมากเห็นเห็น เห็นตลับแล้วรู้สึกโอ้สวยจังเลยนะครับ แล้วส่องเข้าไปในพระพระก็สวยฮะ พระก็สวย นะครับถ้าพิมพ์แบบนี้เนี่ย นะครับก็จะเรียกว่าพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะครับพิมพ์เส้นด้ายเส้นด้ายใหญ่ มาขุมพรมนะครับพวกกุเก่าอะไรพวกเนี้ย นะครับ ก็พระสมเด็จก็ยังว่านะครับผมก็ยังเหลือไว้ผมก็ยังเหลือไว้อยู่นะ ผมก็ยังเหลือองค์นี้ไว้อยู่นะครับเพราะว่า ยังยังไม่นี่ผมก็เก็บเก็บไว้นะครับ ยังชอบอยู่อะไรก็เก็บเก็บไว้นะครับพระก็สวยดีคือในการเล่นพระสมเด็จเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะครับก็เอาที่เราคิดว่าเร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 าสบายใจด้วยนะครับในการเล่น พระสมเด็จ มวลสารของทาง บางขุนพรหมวัดระฆังหลักๆก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ก็จะ ทำบางขุนพรหมก็จะแก่พวกปูนเปลือกหอยอะไรพวกเนี้ย โซนเนื้อก็อาจจะแบบดูแกร่งกว่าวัดระฆังสักนิดนึงอะไรประมาณนั้น แต่ก็เสมอไปไหมก็ไม่เสมอไปหรอกฮะนะครับในการคลุกเคล้าในการ พวกมวลสารอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาใช้เขาไม่ได้มีเครื่องจักรอะไรขนาดนั้นหรอกณสมัยนั้นนะครับ สวย พวกนี้พิมพ์เส้นได้ใหญ่บางขุนพรหมนะครับพระก็สวย แล้วก็ตลับก็สวยด้วย นะครับตลับก็สวยจริงๆแล้วพระวันนี้มีตลับได้เขาใส่ตลับไว้ทุกใบเลยนะ นะครับแต่ผมเอาตลับเฉพาะตลับสมเด็จมาเพราะว่า เฉพาะค่าตลับก็จะทำให้ราคาผ้าแพงขึ้นนะครับ ก็เลยชอบเฉพาะ ตลับสมเด็จ นะครับตลับอย่างอื่นเลยไม่ได้เอามาองค์นี้เป็นสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้ใหญ่ นะครับตลับนี้เป็นพวกนี้เป็นตลับสั่งตัดนะตลับสั่งตัดพิเศษเลย นะครับสวยดี นะครับ องค์นี้ องค์นี้เสียดายนิดเดียวนะครับถ้าอย่างนี้ผม ส่วนตัวดูแท้เลยนะ นะครับขุนแผนบ้านกลาง นะครับขุนแผนบ้านกลาง นี่เป็นขุนแผนบ้านกลาง นะครับ คือถ้าเราถ้าผมได้ลงกล้องเนี่ยภาพนี้จะดูมันมาก จะดูมันมากเลยฮะพระขุนแผนนี่อายุการสร้างเนี่ยนะครับสี่ร้อยกว่าปี นะครับอายุการสร้างสี่ร้อยกว่าปีนะฮะ นะครับ พิมพ์ยังสวยเลยฮะ พิมพ์สวย เนื้อสวย นะครับเนื้อดูง่ายง่ายดูง่ายจริงๆพระ พระไม่ได้มีหักไม่ได้มีชำรุดนะครับพระไม่ได้มีหักไม่ได้มีชำรุดแต่พวกโซนโซนตรงนี้จะกระเทาะบ้าง นะครับพระพระบ้านกลาง สุพรรณบุรีกับพระของอยุธยาเนี่ย นะครับบ้านกลางนี่สันนิษฐานว่าสร้างก่อน เอ่อ เรียกว่าไงนะ สร้างก่อน ก่อนไอ จะไปรบนะครับถ้าทาง พวกยุทธจาอะไรพวกเนี้ยนะครับก็สันนิษฐานว่า หลังจากที่รบชนะแล้วอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับ อย่างนี้โดยส่วนตัวก็ติดลงทางบ้านกลางแหละครับโดยส่วนตัวก็ติดลงทางบ้านกลางส่วนเนื้อหาก็สวยเป็นชั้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 นดีจัง นะครับแล้วก็พิมพ์ก็สวย นะฮะ น่าเยี่ยมใช้จริงๆพระ นะครับเดี๋ยวผม พระอย่างนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะว่า กระเทาะนะครับเขาเรียกว่ากระเทาะถ้าเราใช้พุทธคุณก็โอเคนะ ด้านหน้าก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ด้านหลังนี่กระเทาะ นะครับด้านหลังกระเทาะบ้างนะครับ เมตตามหานิยมโชคลาภนะครับแล้วก็ยังสายเหนียวคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดด้วย นะครับขุนแผนฮะขุนแผน นะครับครูบ้านกลางสุพรรณบุรี โอ้องค์นี้นี่เป็นอะไรที่ดูง่ายมากเลยดูง่ายจริงๆนะครับ เห็นแล้ว ชอบเลยเห็นแล้วถูกใจ นะครับขุนแผนฮะพระขุนแผนนี่เป็นอะไรที่ เด่นทางด้านเมตตา นะครับบางคนก็บอกว่าห้อยขุนแผนเมียเยอะจริงไม่ต้องห้อยก็เยอะครับถ้าเราจะหาเนาะ อยู่ที่ว่าเรา เขาเรียกว่าไง เรา ต้องการจะหาหรือเปล่านะครับ <laughs> นะอันนี้ไม่ว่ากันนะครับอยู่ที่ความสามารถเนาะนะครับ อ่ะต่อมา นี่ก็ได้เหรียญธรรมชาติความเก่า นะครับเหรียญหลวงพ่อแช่ม นะครับเหรียญพ่อแช่มฮะ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับ เหรียญก็จะมีเหรียญหูเดียว กับสองหู นะครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นลักษณะเหรียญขอบ ขอบหยักอะฮะ นะครับเขาก็จะเรียกเป็นรูปกงจักร นะครับเขาก็จะเรียกเป็นรูปกงจักร นะครับหลวงหลวงพ่อแช่ม วัดตะก้องเนี่ยนะครับท่านก็เป็นเกจิที่ ค่อนข้างที่จะเก่ง นะครับค่อนข้างที่จะเก่งนะ นะครับราคาเหรียญท่านก็มีราคาอยู่นะราคาเหรียญของพ่อแช่มแล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ดูแบบ มันๆน่ะส่องแล้วมันน่ะนี่เป็นเหรียญพิมพ์หูเดียวนะครับเป็นเหรียญพิมพ์หูเดียว นะครับเป็นเหรียญพิมพ์หูเดียวฮะ ส่องแล้วมันส่องแล้วสนุก นะครับ ผมเห็นพระแล้วบางครั้งก็ยังคิดอยู่โอ้พระอย่างนี้ ถึงจะสึกๆไปหน่อยแต่ก็แต่ก็พอใช้นะก็พอน่าใช้ นะครับแต่บางท่านก็ชอบพระสวยๆแต่ส่วนตัวบางทีก็ พระสวยๆมากบางทีก็ราคาแพงนะครับนะครับพระบางทีพระสภาพใช้บ้างอะไรประมาณนี้ราคาก็ลดหลั่นลงมา หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง นะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องฮะ คุ้มครองป้องกันภัยพยันตรายต่างๆนะครับ สุดยอดเลย สวยดีนะฮะสวยดี อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมได้มาวันนี้ องค์นี้ องค์นี้ก็ส่องมันดีจัง องค์นี้ก็ส่องมันนะฮะ คุสะ อย่างนี้เขาเรียกว่า พระคุสะ นะครับ หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว นะครับคุสะก็มีคุสะเล็กคุสะใหญ่นะฮะถ้าพิมพ์อย่างนี้ก็คุสะใหญ่อะไรประมาณนั้นนะ นะครับหลวงปู่เผือกเอ่อจริงๆแล้วที่สร้างก็รูปคุสะก็เพื่อเป็นเขาเรียกว่าไงล่ะ เป็น เพื่อเป็นอนุสรณ์และเป็นสินสินน้ำใจนะฮะ แจกลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มีน้ำใจช่วยแรงกัน ในการ เขาเรียกว่าไงนะ ขุดดินนำไปถมในที่ลุ่มในที่ เพื่อจะปรับพื้นที่ที่จะสร้างโบสถ์อะไรประมาณนั้นแหละนะครับหลวงพ่อก็เลยทำการสร้างพระขึ้นมานะครับหลวงพ่อก็เลยสร้างพระขึ้นมาก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์สามเหลี่ยมพระปิดตาอะไรพวกนี้ก็คงจะมีหลายพิมพ์เหมือนกันแหละ ปู่เผือกปู่เผือกก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทอง นะเป็นศิษย์ก้นกุฏิหลวงพ่อทองก็เป็น เขาเรียกไงหลวงพ่อทองก็จะเป็น พระอุปัชฌาย์นะครับหลวงพ่อทองก็เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อทองก็เป็นศิษย์รุ่นน้องสมเด็จพระจารย์โตนะครับก็ไล่เรียงเป็นลำดับลำดับลงมา ฉะนั้นพระของทาง หลวงปู่เผือกเนี่ยผมว่าเป็นพระที่น่าใช้เหมือนกันนะ นะครับเป็นพระที่น่าใช้เหมือนกัน นะครับวันนี้ได้มาใหม่สี่องค์เองนะครับ แต่อยากมานะครับเพราะว่าถ้าถ้าผมไม่มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวก็ ไม่ได้เห็นพระนะครับไม่รู้ว่าจะ ดึงไว้ได้หรือเปล่า นะครับ องค์นี้ก็ยังอยู่กับผมนะ เป็นอะไรที่ยังชอบอยู่ นะครับปิดตาทางวัดสะพานสูง นะครับพวกนี้รักเขา รักเขาเก่า นะครับรักเก่า ดูมันดูง่าย นะครับรักเก่าดูมันดูง่ายผมก็ยังเก็บไว้อยู่เสียดาย ผมไม่มีตัวไม่มีทองเลี่ยมนะครับถ้ามีเลี่ยมผมจับผมเอาไปเลี่ยมมานะเนี่ยผมไม่มีเลี่ยมนะฮะ เดี๋ยวก็ คงจะอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็คงต้องไปแล้วล่ะเดี๋ยว <laughs> พอดูท่าทางแล้วคงจะไม่น่ารอด นะครับแต่ไปก็ผมก็ไม่ได้ราคาแพงแล้วนะก็เล่นกันธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่ส่วนตัวเราก็เล่นกัน ในราคามิตรภาพอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้ไป เอ่อเปิดราคาอะไรแพงอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะวันนี้ก็คงเท่านี้แหละโอ้ตะกรุดก็ยังอยู่นะตะกรุดก็ยังอยู่ นะครับก็ยังชอบอยู่ วันนี้ก็มีแต่พระชอบๆนะนะครับได้มานะครับก็ยังชอบอยู่ตะกรุดก็ยังชอบอยู่เห็นแล้วยัง ยังมีเสน่ห์อยู่ยังสวยอยู่เลย นะครับตะกรุดตะกรุดหลวงวัดสะพานสูงเหมือนกันนะครับตะกรุดวัดสะพานสูงเหมือนกัน นะครับอ่ะ ผมก็แค่อยากมา เล่าให้ฟังนั่นหรอกวันนี้ได้พระมาสี่องค์แต่ก็ถูกใจอยู่ นะครับแล้วก็จะมีของเก่าหยิบให้ดูบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ซื้อพระ ทุกวันนะครับ ซื้อพระทุกวันบางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อย นะครับบางทีก็หาไม่ได้เลยอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อพระแบบ เอ่อกวาดอะไรอย่างนั้นบางทีติดมือเยอะ นะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเน้นเฉพาะพระที่เราชอบพระที่ผมชอบอย่างเดียวเลย นะครับดูแล้วเข้าตาดูแล้วถูกใจอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมีอะไรมา ให้ชมอีกเดี๋ยวผมจะ เอามา เล่าสู่กันฟังอีกทีแล้วกันเนาะนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับเนาะ ก็ทำเป็น สิ่งที่ชอบ นะครับ ทำในสิ่งที่ชอบอะไรประมาณนี้ผมชอบอย่างนี้ผมเล่นอย่างนี้ผมก็ถ่ายให้ดูว่าภาพแต่ละวันผมได้มาอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวถ้าได้พระอะไรมาเดี๋ยวเอามาให้ดูใหม่ นะครับสุดท้ายนี้ก็อวยพรนะให้ทุกท่านนะฮะสุขภาพดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง อ่ะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ